เสื้อไทยลีกที่น่าสะสมในปีนี้ครับสำหรับไทยลีกในปีนี้นะครับก็ได้มีหลาย ๆ ทีมนะครับได้ออกแบบเสื้อออกมาได้สวยงามเลยนะครับวันนี้เราจึงยก 3 ตัวที่เราจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปตามเก็บสะสมนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับอยุธยายูไนเต็ดครับในปีนี้นะครับอยุธยาเนี่ยได้เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกนะครับในฐานะรองแชมป์ไทยลีก 2 เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับปีนี้มาในแบรนด์ของ Eco Sport นะครับแบรนด์สัญชาติไทยนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 590 บาทครับตัวที่2นะครับ True Bangkok United นะครับซึ่งปีนี้นะครับ True Bangkok United เนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ปีผ่านๆมาเนี่ยเขาจะใช้อาลีใช่ไหมครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนมาใช้เป็นแบรนด์ Adidas ครับเป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันนะครับผมซึ่งเป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบหลายสิบปีของทางด้านของ Bangkok United กับ Adidas ครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,190 บาทนะครับยกเว้นตัวเติร์นะครับที่จะอยู่ที่ประมาณ 1,490 บาทครับมากันที่ตัวสุดท้ายนะครับการท่าเรือ FC นะครับซึ่งปีนี้เขาได้จับมือกับมิซูโน่นะครับซึ่งเป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบหลายสิบปีนะครับซึ่งของการท่าเรือ FC เนี่ยก็จะมีทั้ง 2 เกรดนะครับก็จะมีทั้งเกรดนักเตะนะครับจะอยู่ที่ราคา 1,967 บาท แล้วก็เกรดแฟนบอลนะครับจะอยู่ที่ 990 บาทครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ